ดีค่ะท่านผู้ชม Tum Channel นะคะพาไปพี่น้องมาชมเรือขบวนเรือลากจูงนะคะ จุดโค้งนางคำค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาลากเรือโป๊ะตีเปล่ามากี่ลำ แม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โค้งนางคำเป็นโค้งตัวเอสนะคะเลี้ยวกลับไปกลับมานะคะ โค้งตัวเอสกลับหัว จุดนี้เป็นจุดที่อันตรายระดับหนึ่งนะคะถ้าช่วงน้ำท่วมช่วงฤดูหลากน้ำหลากนะคะ สองเรือโป๊ะนะคะสองเรือโป๊ะตีเปล่า เรือขบวนนี้มุ่งหน้าไปวัดพนัญเชิงนะคะออก จากแยกวัดพนัญเชิงก็เข้าปทุมธานีเข้ากรุงเทพนะคะ ไปล่องสินค้าเนาะ เรือตรงท้ายมาด้วยนะคะ เรือตรงท้ายเป็นหน้าที่ของมับโสพลสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกสองลำวิ่งตามหลังมานี่วิ่งมาเฉยๆนะคะ ทำไมจะต้องมีเรือตรงท้ายด้วยน้ำลงขนาดนี้ เพราะว่าช่วงนี้กระแสลมแรงนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่มีเรือตรงท้ายในเรือโป๊ะก็ เจอกระแสลมก็จะพัด เข้าไปฟาดตลิ่งเข้าไปฟาด โป๊ะชายแม่น้ำได้นะคะ ก็คือจำเป็นจะต้องมีเรือ ตรงท้ายนะคะช่วยประคับประคอง ลำนี้ก็วิ่งตามหลังมาเฉยๆนะคะท่านผู้ชม สร้างบรรยากาศ <laughs> ลำที่ติดกับกล้องนี้พรพยุงพรพยุงรุ่งโรจน์นะคะ ทั้งสองลำเลยพรพยุงรุ่งโรจน์ทั้งสองลำเลยนะคะ ลำใหญ่มาก เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ น้ำลงแล้วก็ยังเดินเรือกันยังยากลำบากนะคะ เกี่ยวกับกระแสลมเนาะ รู้ไหมทำไมเขาถึงได้ชะลอไม่แซงนะคะ มีเรือสวนมาค่ะท่านผู้ชม เรือโป๊ะตีเปล่าสวนมาอีกหนึ่งขบวนนะคะ โอ้อันนี้ได้ชมทั้งสองขบวนเลยนะคะท่านผู้ชม ชมสองขบวนเลยในวันนี้ เรือโป๊ะตีเปล่าสองลำนี้สองขบวนนี้สวนกันต้องต้องแบบค่อยๆเลยนะคะ เพราะสองลำนี้ก็ลำใหญ่ๆนะคะ เต็มแม่น้ำป่าสักเลยค่ะ จะต้องค่อยๆสวนกันนะคะ แม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดโค้งนางคำนะคะ ชมขบวนเรือโป๊ะตีเปล่ากันนะคะสองขบวนติดต่อกันเลยท่านผู้ชม สวนไปสวนมานะคะ ที่วิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็วิ่งไป เข้ากรุงเทพนะคะ เข้ากรุงเทพน่าจะไป คลองเตยนะคะ ไปล่องสินค้า ขบวนนี้ก็วิ่งสวนมาก็สี่เรือโป๊ะยาวๆนะคะท่านผู้ชม ขบวนพวกนี้วิ่งไปเส้นนครหลวงนะคะ สี่เรือโป๊ะยาวๆเลย ลำใหญ่ๆเต็มแม่น้ำเลยนะคะ เข้าโค้งนางคำแล้วค่ะ เรือโป๊ะนี่ขบวนยาวมากๆเลยนะคะเรือโป๊ะตีเป่า เป็นนครหลวงโรงงานเยอะนะคะท่านผู้ชมโรงงานติดกับแม่น้ำเยอะนะคะมีทั้งโรงงานปุ๋ย โรงงานถ่านหินนะคะแล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เยอะแยะมากเลยมากมายเลยนะคะในเส้นนครหลวงนะคะมุ่งหน้าไป เส้นสระบุรีด้วยนะคะ มีเรือตรงท้ายมาด้วยนะคะท่านผู้ชมอย่างที่บอกนะคะเรือโป๊ะตีเปล่าไม่มีเรือตรงท้าย ช่วงนี้ก็จะเดินเรือยากลำบากสักหน่อยเพราะว่าน้ำไม่แรงแต่กระแสลมแรงนะคะ ดึงไว้ดึงไว้ ลำนี้ชื่อมั่นคงมงคลเจริญนะคะ เปล่งควันขโมงเลยท่านผู้ชม ควันเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ มุ่งหน้าไปนครหลวงนะคะท่านผู้ชม โค้งตัวเอสนะคะโค้งนางคำ จุดมหาวิทยาลัยต่อเรือนะคะท่านผู้ชมฝั่งโน้นก็จะเป็นวิทยาวิทยาลัยต่อเรือนะคะฝั่งโน้นเป็นเกาะอยู่นะคะ จุดนี้ก็เป็นโค้งตัวเอสกลับไปกลับมาตัวเอสกลับหัวนะคะแม่น้ำป่าสักของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเรือขบวนชุดนี้วิ่งมุ่งหน้าไปเส้นนครหลวง จะมุ่งหน้าไปถึงสระบุรีไปขนปูนซีเมนต์ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าตีเปล่าไปเนาะ ถ้า บรรทุกหนักออกมานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยกับเป็น ปูนซีเมนต์นะคะถ้าบรรทุกหนักย้อนกลับมานะคะ วิ่งไปนู่นแล้วแม่ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mae Tum Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะโหเรือตรงท้ายก็ยังเร่งเครื่องฟันกระมงนะคะ อย่างที่บอกนะคะโค้งตัวเอสกลับไปกลับมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเรือตรงท้ายก็ยังมีหน้าที่สำคัญนะคะเพราะว่าสีเรือโป๊ะขบวนยาวๆนี้ ไม่มีเรือตรงท้ายก็จะทำให้เรือโป๊ะลำสุดท้ายไปฟาดกับขอบตลิ่งไปฟาดกับโป๊ะที่อยู่ชายแม่น้ำได้นะคะ จุมขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณอย่างสูงนะคะที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเรือไปนู่นแล้ว Thank you my friend ไม่กระเลิฟช็อตเอา ไปแล้วนะคะ